สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ เราก็จะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นค่ะ ความยาวเส้นละ 80 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งทั้ง 4 เส้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำฐาน 4 นะคะ จับตรงรอยพับเส้นแรกมา จากนั้นก็เอาเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 แบบนี้ ต่อด้วยเส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับ จากนั้นเอาสอดเข้าไปในช่องที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือแบบนี้ กางช่องที่ 4 ออกจับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านช่องของมันออกมา จากนั้นดึงให้กระชับเราก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ทำให้เป็นฐาน 8 นะคะ เอาเส้นบนสุดค่ะ ของเส้นที่ชี้เข้าหาเรานะคะ พับเฉียงไปทางด้านขวาแบบนี้ โคนริบบิ้นบีบให้เป็นรอยพับนะคะ ต่อด้วยเส้นบนที่ชี้ไปทางด้านซ้าย เอาใหม่นะคะ ชี้ไปทางด้านขวาค่ะ พับเฉียงไปด้านหน้า แบบนี้ เส้นที่ชี้ไปด้านหน้าเรา พับเฉียงมาทางด้านซ้าย พับเข้าหาตัวเราเฉียงมาทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ และเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้าย จับปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าไปที่ช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเฉียงมาทางด้านล่างขวานะคะ โคนริบบิ้นเราก็กดให้เป็นรอยพับ ก็จะได้ฐาน 8 เรียบร้อยแบบนี้ ต่อมานะคะ เอาเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับขึ้นมาก่อน 1 เส้น จากนั้นก็วนไปทางด้านขวา เอาเส้นที่ 2 มาทับเส้นที่ 1 ต่อด้วยเส้นที่ 3 ทับ 2 เส้นที่ 4 ทับ เส้นที่ 3 ข้างบนมือจับมี 4 เส้น ตรงฐานก็เหลือ 4 เส้นค่ะ ต่อมาให้ปล่อยเส้นล่างมือจับนะคะ เส้นล่างสุดเอาวางพาดลงมา ให้อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นล่างฐานกับเส้นด้านบนมือจับ พอเอาวางพาดลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ทำแบบนี้วนไปจนกว่าล่างฐานจะหมดนะคะ เอาเส้นล่างสุดวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นไปพาดทับด้านบน ทีนี้ตรงฐานก็หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูเห็นไหม แต่ละช่องมันจะมีริบบิ้นลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ แต่ว่ามันก็จะเหลือด้านนี้นะ ก็จะมี 1 2 3 และ 4 ที่ยังไม่มีเส้นริบบิ้นลอดผ่านช่องของมันออกมา เราก็จะทำให้มีค่ะ ก็คือ 4 เส้นที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแหละ ก็ปล่อยเส้นล่างสุดนะคะ เอาวางพาดลงมาช่องที่1ที่เรานับเมื่อกี้เลย ก็คือช่องนี้เนี่ยแหละ ต่อมาค่ะ เส้นล่างสุด จับปลายริบบิ้นนะคะ เอาทับเส้นที่เราเอาวางพาดลงไปเมื่อกี้นี้ก็คือเส้นนี้ แล้วเอาปลายริบบิ้นลอดเข้าไปใต้เส้นนี้ ดึงออกช่องที่2นะคะ ที่เรานับก่อนหน้านี้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นล่างต่อมานะคะ ตามเส้นเมื่อกี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เลยไปออกช่องถัดมานะคะ ก็คือช่องนี้ และเส้นสุดท้ายตามเส้นเมื่อกี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เฉียงนะคะ ให้ปลายริบบิ้นออกช่องถัดมา เมื่อกี้ออกช่องนี้ต่อมาก็ออกช่องนี้ค่ะ ก็เรียบร้อย จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ไล่ไปทีละเส้นให้มันเป็นลูกส้มค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับเส้นไหนก็ได้ค่ะ จับขึ้นมา1เส้นแบบนี้ แล้วก็นับวนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ตามเข็มนาฬิกา 1 2 3 เอาเส้นที่เราจับวางพาดลงไปข้างหน้ามันค่ะ แบบนี้นะ เส้นต่อมาเส้นนี้ เราก็เอาวางพาดลงไปหน้าเส้นที่3ค่ะ เหมือนเดิมเลยวนไปจนเหลือ3เส้นสุดท้ายค่ะ ก็จะเหลือ3เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาจับเส้นนี้ขึ้นมา เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปใต้ช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะทะลุออกตรงนี้เราก็ดึง เส้นต่อมาค่ะ เอาสอดเข้าใต้ช่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าเฉียงค่ะ ให้ปลายริบบิ้นทะลุออกช่องถัดมาทางด้านซ้ายมือ เส้นนี้ก็ตามเพื่อนไปนะคะ แล้วก็เฉียงเยอะหน่อย ให้ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงช่องนี้ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็พลิกมาด้านนี้ สอดเก็บปลายริบบิ้นตามลายเส้นที่อยู่ด้านหน้ามันนะคะ เส้นนี้เราก็สอดตามลายเส้นนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้ครบทุกเส้นเลย ครบทุกเส้นแล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ เราก็จะสอดเก็บปลายริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มจากเส้นที่อยู่ตรงข้ามเรานะคะ ก็คือเส้นนี้ จับดึงไปทางด้านซ้าย แล้วก็โค้งริบบิ้นลงข้างล่างนะคะ ให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นพลิกมาด้านหลัง เอาริบบิ้นนะคะ สอดตามลายเส้นนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็สอดเลย ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ จับดึงไปทางด้านซ้าย แล้วก็โค้งริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้ แล้วพลิกมาด้านหลังค่ะ ริบบิ้นนะคะ เราก็จะเอาสอดตามลายเส้นตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะจับด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ริบบิ้น แล้วก็ดึงลักษณะนี้เลย เอาใหม่นะคะ จับริบบิ้นค่ะ โค้งไปด้านหน้าเราแบบนี้ ปลายริบบิ้นสอดตามลายเส้นนี้ ก็สอดเข้าไปตรงๆเลย เดี๋ยวเราจะสอดให้ครบทุกเส้นนะคะ แล้วเราค่อยมาจัดกลีบดอกค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นนี้ จับดึงไปข้างหน้าเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดตามลายเส้น เส้นนี้นะคะ ริบบิ้นมันจะเป็นลักษณะนี้ เอาเส้นด้านในนะคะ ก็จับมันโค้งไปข้างหน้าลักษณะนี้ ปลายริบบิ้นสอดตามลายเส้นนี้ ดึงหลวมไว้ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พลิกมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาจัดกลีบดอกให้สวยงามนะคะ เราก็จะค่อยๆดึงให้ชิ้นงานมันกระชับนะคะ ให้กลีบดอกมันกระชับเข้าค่ะ ค่อยๆดึงไล่ไปทีละเส้น ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้น ริบบิ้นที่ยาวเกินมาเราก็จะตัดออกเลยนะคะ ต่อมาเหรียญนะคะ เราก็จะเอาใส่ตรงนี้นะคะ เอาเหรียญมาแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ